สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาลุยศึกครอบครัวกันนะครับ สำหรับบ้านที่อยู่อันดับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เอฟ ซี ซี นะครับ มีอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็อันดับสองนะครับ ก็จะเป็นบ้านหนังหมานะครับ มีอยู่ หกร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ ก็ต่างกันประมาณ หนึ่งร้อย หน่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ส่วนคะแนนบ้านหนังหมานะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ อันดับหนึ่ง และอันดับสองก็จะอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพยายามขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งของบ้านนะ บ้านหนังหมานะครับ ถ้าจะให้ผมไปตีแซงบ้าน เอฟ ซี ซี คนเดียวนี่ก็จะไม่ไหวนะครับ มันน่าจะเยอะเกินไปนะครับ ตัวละครที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็น อีโวเกลด้า นะครับ แล้วก็เป็นเซตเดิมที่ผมเคยตีแบบทุกทุกคลิปนะครับ แต่เราจะใช้เป็นตัวละครตัวเดียว แล้วก็เซตเดียวเลยนะครับ เพื่อแบบว่าทำรอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนตัวสลับกันไปสลับกันมา มันจะตีได้น้อยนะครับ เพราะว่าเรายังจับเคสจับอะไร ของตัวละครไม่ได้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ขึ้นเป็นที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ต้องไปลุ้นกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็จะมีตีบอสลงลีก แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมว่างผม เห็นว่าน่าสนใจผมก็จะมาทำให้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าๆซับแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปรับชมคลิปต่อเลยนะครับ อืม นี่ก็มาเจอกับบอสไกอาเหมือนทุกครั้งนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผมจะพยายามสร้างเมืองไว้ให้เมืองแพงที่สุดนะครับ ก็คือสเต็ปเดิมของทุกคลิปเลยนะครับ ที่ผมทำ คือ สร้างสองเมืองสุดท้ายนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค หก
อืม โห ติดทุกดอกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค เชิญพักผ่อน
เราจะเลือกมาเป็นทำลายเมืองนะครับ ซึ่งเราก็ไม่น่าจะได้ทำลายเมืองนะ ผมจะทอยไปที่สี่แล้วก็มาสร้างไว้ตรงที่จะเบิ้ลมานะครับ ก็คือ จุดเมืองแรกเลยนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็จะทอยกลับหลังนะครับ ไปที่สอง
สอง ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยมาที่สามนะครับ กลับหลังหู มันไม่ขึ้นนะ แล้วก็จะวางกับดักสปริงไว้ที่ตรงที่บอสจะทอยตก ผมว่าน่าจะตรงนี้นะ แล้วออกมาห้า <laughs> ไม่โดนนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จังหวะนี้จะลอง double สองนะครับ อ่า มานะครับ
สอง
ก็จะสร้างเมืองตรงนี้นะครับ เพื่อพยายามให้มันแพงที่สุดนะครับ กลับเมืองไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า กลับเมืองสวยนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ยังไงดี ทอยไปที่หกนะครับ อ่า ยังเบิ้ลอยู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
จากนั้นเราจะสาดไปที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ออกเก้าไม่เป็นไรนะครับ ก็จะสร้างเป็นแลนเลยนะครับ โอ้ย ก็วางไว้ที่เกาะล้างนะครับ
สิบเอ็ด มาถึงการ์ดตาฉันแล้ว
ผมจะ double สองมานะครับ
สอง กรุณาเลือก
แล้วก็ไปสร้างเมืองก่อนนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กลับเมืองไหมไม่กลับนะครับ ทอยไปที่สี่ออกห้านะครับ จังหวะนี้
เสี่ยงดวง
อ้าว แล้วบอสมาตัดเรานะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ double สองนะครับ
สอง
ตอนนี้เราจะเรียกบอสได้เลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่มานะ อันนี้คือไม่มานะ เพราะว่าหมวกเขาไม่ออกนะครับ เมื่อสองอีกรอบนะครับ กลับเมืองไหม กลับเมืองนะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ติดหมวก หมวกเหลือแค่ครั้ง ครั้งเดียวนะครับ ทอยสาม
กรุณาเลือก
แล้วเรียกมา มาไหม หมวก หมวกตอนนี้หมวกบอสหมดแล้วนะครับ
แปด
อ่า โดนทำลายเต๋า ตัดการ์ดครับ แล้วโดนดักอีกเมืองนะครับ ผมจะทอย double สองก่อนนะครับ
สอง
อันนี้คือ step เลยนะ เพราะ เพราะว่าเราแบบว่าทำเมืองไว้หมดแล้วนะครับ เราจะ double สองกับ double สองนะครับ มันก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้ว double สองนะครับ อ่า สวยนะครับ โห แล้วเรียกไม่มาครับจังหวะนี้
ตาฉันแล้ว
ก็ยังไม่มานะ จังหวะนี้คือ double ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทอยไปที่สาม เพื่อเรียกอีกครั้งนะครับ อ่ามานะครับ อืม เนี่ยครับ มันจะเรียกได้สับไปสับมานะครับ แล้วก็เงามันจะขึ้นกลับไปกลับมานะครับ
สาม ตาฉันแล้ว
จังหวะนี้ double สองนะครับ
สอง ยอดตาฉันแล้ว
กลับเมืองไหม ไม่กลับเมืองนะ แล้ว double สองกลับหลังนะครับ
สอง
จังหวะนี้คือได้กลับเมืองนะครับ เราจะกลับไปที่เมือง แล้วมาไหม มานะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
ทอยไปที่สามเหมือนเดิมนะครับ
สอง เชิญพักผ่อนได้นะคะ
เหมือนจะได้กลับเมืองด้วยนะครับ ผมจะ
เวลาใกล้จะหมด
กลับไปเรียกอีกนะครับ
ยอด
แล้วก็วางไว้ที่เดิมนะครับ คือเกาะร้าง
ตาฉันแล้ว
แล้วกดคู่ขี้นะครับ ก็ double สองนะครับ
สอง
ตอนนี้ได้กลับเมืองนะ
ตาฉันแล้ว
โห เอาแล้วไม่ออก ตอนแรกผมว่า ผมว่า ผมว่าน่าจะได้กลับเมืองนะครับ
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไง มาไหม ไม่มานะ
หก ตาฉันแล้ว
ก็ double สองไว้ก่อนนะครับ เราลุ้นกลับเมืองแล้วก็สร้างเงาด้วยนะครับ แล้วก็จะมาสร้าง land ไว้นะครับ เมื่อกี้เราเรียกสามเงานะ
สอง
ก็มาเรียกนะครับ
ที่ที่จะย้าย ยอด
แล้วย้ายไปที่เมืองนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
ทอยไปที่ห้านะครับ จังหวะนี้ ห้าไหม อ่า สวยนะครับ
กรุณาเลือก
แล้วกลับมาเรียกอีกครั้งหนึ่ง
ยอด
กลับเมืองไหม อ่า กลับเมืองนะครับ
ยอด
แล้วก็จะวางไว้ที่เกาะร้างเหมือนเดิมครับ
สี่
ดักไหม อ่า ดัก
ตาฉันแล้ว
คือถ้า ถ้าปล่อยให้บอสไม่เต่า เต่า เต่าไม่แตกอะ บอสมันจะไปทั่วนะครับ คือมันจะทอยไปเรื่อยๆ ผมว่าเต่าแตกอะดีที่สุด ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็กลับเมืองนะครับ จังหวะนี้
แล้ว
หูแล้วไม่มาจังหวะนี้ double สองไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าเกมมันจะ lag ๆหน่อย อะไรประมาณนี้ด้วย
ตาฉันแล้ว
จังหวะนี้เราสาดสิบสองไปได้เลยนะ
เก้า
กลับเมืองไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตอนเนี้ยถ้ากลับเมืองอ่ะมันจะโจมตีอีกรอบนะครับ อ่า ไม่กลับนะ
หนึ่ง ตาฉันแล้ว
อืม อ่า double สองนะครับ double สองกลับหลังไปก่อน
สอง
โอ้แล้วทอยผิดด้วย ถ้าถ้า double สองกลับหลังมันจะมันจะแพงกว่านี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
อ้าว แล้ว ตอนเนี้ยคือเราไม่ทอยกลับหลังนะ เราลุ้นกลับเมืองนะครับ เราจะสร้างสามหลัง เวลาหมดนะครับ
สุดยอดนักลงทุน
ที่จริงมันก็ไม่หมดหรอก มัน มันตัดไปเฉยๆนะครับ เพราะว่าเราเรายังทอยได้อยู่แล้วก็เหลือประมาณสิบกว่าวิ เกมแรกนะครับ จบไปที่เก้าล้านสามแสนนะครับ ที่จริงมันควรได้ควรได้สิบล้านนะ ไปต่อกันเกมที่สองนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เหมือนแบบว่าเวลามันไม่ค่อยพอด้วยนะ เอาจริงๆ เวลาเมื่อกี้แบบว่ามันเกือบหมดแล้วอะ อืม ก็ step เดิมนะครับ เราจะทอยไปที่สี่กับหลัง
สี่ กรุณาเลือก
แล้วก็ลงซื้อเมืองที่แพงที่สุดก่อนนะครับ
ตาฉันแล้ว
กดคู่ขี้แล้วก็ double สองนะ ออกสี่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเมืองตรงนี้เราก็จำเป็นต้องใช้นะ โหแล้ว ทอยสิบเอ็ดได้ไหมอ่ะ อ่า ได้อยู่นะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
กลับเมืองไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า กลับเมืองนะครับ ก็จะพยายามทำตาม step
มาร์ค
รอบที่แล้วนะครับ
double สิบ
ถามว่าทำไมถึงเอากับดักสปริงไว้ไปไว้ที่แบบเกาะร้างนะ บางทีบอสมันก็ double ลงเกาะร้างนะครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
double สองกลับหลังนะครับ จังหวะนี้
สอง ตาฉันแล้ว
แล้วก็จะไปตรงไหนดี ศาสตร์สิบสองไปก่อนนะครับ ออกเก้าครับ
เชิญพักผ่อนได้นะคะ
กลับเมืองไหม อ่ากลับเมืองนะครับ ตอนนี้เราได้สาม land แล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็วางไว้ที่เดิมนะครับ
double สอง double แปด
double แปด double จังหวะนี้ double เบิ้ลเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว double เรียบร้อยครับ ตัดการ์ดไหม
ตาฉันแล้ว
ผมว่าเอาเป็นตัดตัด recharge มามันน่าจะดีกว่านะครับ
double สอง
อ้าวแล้ว อันนี้คือน่าจะเรียกไม่มานะครับ ที่จริง หึ เรียกมานะ เพราะว่าหมวกมันหายไปสองนะครับ
แปด
หุย จังหวะนี้ยังไง กลับเมืองนะครับ แล้วกลับไปเรียกบอสอีกครั้งนะครับ
ยอด
ก็วางไว้ที่เดิมนะครับ
สิบสอง
เนี่ยครับ คือข้อเสียของเต่าบอสไม่แตกมันก็จะเบิ้ลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดมันไปสร้างแลนด์แล้วมีพื้นที่กุหลาบอ่ะ
พักผ่อน
มันจะยากเรานะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็ double สองไปก่อนนะครับ แล้วออกสาม อืม เราต้องสร้างให้ได้ห้า ห้า land นะครับ เพราะว่าเงาเราจะขึ้นสี่เงา ตอนนี้เรามีอยู่แค่สามเงาอยู่นะครับ เราต้องสร้างอีก land หนึ่งนะ
ตาฉันแล้ว
แตกไหมเต๋า เต๋ายังไม่แตกนะครับ
สี่
อ่า เบิ้ลสวยนะ ผมว่า land ตรงเนี้ยเหมาะนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เบิ้ลสี่ได้ไหมอ่ะ สามสิบสองไป
สิบสอง
คือจังหวะเนี้ยยังไงก็ขอให้เบิ้ลก่อนนะ ทอยไปที่สิบ
เก้า
เก้า สิบเอ็ดกับเก้าได้หมดนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้ยแล้ว อืม กลับมาเรียกก็ดีนะจังหวะเมื่อกี้
สร้างแลนด์มาร์ค แปด หก ตาฉันแล้ว
แล้ว แล้วบอสไปทำอะไรตรงนั้น
สอง
คือเอาจริงๆนะ เราต้องเรียก
กรุณาเลือก
เราต้องเรียกสี่ครั้งนะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ จังหวะเมื่อกี้คือผมกลับมาเรียกไม่สร้าง ไม่สร้างเมืองน่าจะดีกว่านะครับ
สอง ตาฉันแล้ว
เนี่ยมัน มันเสียไปมากเลยนะ เวลาบอสไปอยู่ที่ อยู่ที่พื้นที่กุหลาบนะครับ
ห้า สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เราสร้าง land เกินนะ เอาจริงๆ เราไม่น่าสร้างอีก land นะครับ แล้วไม่ดักด้วย
ตาฉันแล้ว
ถ้าเรามี land เกินเงามันจะไม่มานะครับ คือเงา เงามันจะไม่ค่อยมา land land ที่แบบว่าแพงนะครับ มันกลับไปกลับมาเนี่ยครับ คือ land ที่สองอ่ะ ข้างหลังเรามันจะไม่มานะ
เก้า ตาฉันไม่กี่ตาแล้ว
ก็ต้องเบิ้ลสองไปก่อนนะครับ อ่า เงามาแล้วนะ อันนี้คือข้างหลังเราเงามาแล้วนะครับ พยายามให้แบบว่า เนี่ยครับ เงามันไม่มานะ
ยอดตาฉันแล้ว
ยังไงก็ต้องเบิ้ลสองไปนะครับ ถึงเงามัน เงามันไม่มา เพราะว่าจะได้สร้างเงาไว้ด้วยนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
แล้วทอยมาที่สามนะครับ
สอง
ดับเบิลสองได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีกับดักสปริงไว้ที่เกาะล้าง
ยอด
อ่า ตอนนี้เต๋าแตกเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เงา เงามันต้องสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ มันถึงแบบจะโอเค เราควรสร้างแค่ห้า ห้าแลนพอนะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ซื้อคู่ขี้นะครับ ดับเบิลสอง
สอง
เนี่ยครับ คือมันไปขึ้น มันไปขึ้นแลนอื่นนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ ไม่ค่อยดีนะ
สอง ยอดตาฉัน
กลับเมืองไหม ไม่กลับนะครับ ทอยไปที่ห้ากลับหลัง หก หกไม่ค่อยดีนะครับ
ใช้การป้องกัน
เพราะว่าเราจะเสียการเรียกไปสองครั้งนะ
ห้า ตาฉันแล้ว
โอ้ ตอนนี้ ตอนนี้บอสก็จะ ก็จะ ก็จะชนะนะ ผมจะยังไม่สนใจนะครับ คือชนะก็ชนะไป เราจะ double สองตรงนี้อย่างเดียวนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
แล้ว double สองไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือ turn สุดท้ายแล้วนะ
ยอดฉันแล้ว
แล้วก็จังหวะนี้ต้องทอยแบบไม่เบิ้ลนะครับ ห้าได้ไหม อ่า ห้าได้นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า
การเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มันจะถึงไหม กลับเมืองไหม แล้วกลับเมืองครับจังหวะนี้ ขู่แล้วเรียกไม่มา
สี่
โห ไม่ดักด้วย
ดวง
ก็เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
จบไปที่สิบล้านนะครับ ก็หนึ่งที เกมที่สองเราได้สิบล้านนะครับ ก็มาลุ้นเกมที่สามต่อเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็นสิบเก้าล้านห้าแสนแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นตูดที่หนึ่งเลยนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก
แล้วเราได้
เต๋าเลย
ทอยคนแรกนะครับ
สู่อารี
ก็เริ่มดีขึ้นหน่อยมานะ เริ่มเริ่มดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จากที่ได้เก้าล้านเป็นได้สิบล้านนะครับ ก็มาต่อกันเกมที่สามนะครับ เราก็เล่น step เดิมเลยนะครับ ก็คือทอย double สี่กลับหลังไปนะครับ แล้วก็พยายามสร้างสอง land นี้ให้ได้นะครับ คือเราจะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์
สร้างพยายามสร้างให้ได้สาม land ที่มันยาวติดกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วทอยไปที่ห้าครับจังหวะนี้
ห้า
จะลงไปตรงนี้นะครับ ลุ้นโดดนะครับ ตอนนี้ อ่า โดดนะครับ สวยอยู่ แล้วกลับเมืองด้วยครับ เนี่ยครับ พยายามสร้างตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญนะ อืม
หก ห้า
โหแล้วไม่เบิ้ลลงเกาะไปเลย
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เราจะสาดไปก่อนนะครับ เพราะว่าแลนเรายังไม่พอ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ ทอยไปที่หกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะครับ ก็จะวางกับดักสปายกับดักสปริงไว้ที่ตัวของเรานะครับ อันนี้คือกันบอสมาซื้อต่อได้นะครับ สำหรับเกาะเรา
ตาฉันแล้ว
เราซื้อก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เตะเรา เราไม่ได้เตะลงนะครับ คือเอาจริงๆนะ เราซื้อก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเหยียบเราก็จะได้กลับเมืองด้วยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว อ้าว หมวกบอสหลุดนะครับ จังหวะนี้ เสาแตกเรียบร้อย
เจ๋งอ่ะตาฉันแล้ว
แล้วไม่ตัดการ์ดนะครับ
เจ็ด
ตอนนี้ผมจะกลับไปที่เมืองที่มีกับดักสปริงนะครับ เอาแล้ว <laughs> ผมก็นึกว่าตรงนี้มีเงานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า ตอนนี้เราได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เงาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็จะทำการเบิ้ลสองนะครับ
สอง
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะ double สองไปนะครับ เรียกมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกลับไปเรียกอีกหนึ่งครั้ง
ตาฉันแล้ว
แล้วทอยไปที่สามนะครับ ตอนนี้เราลุ้น อ้าว แล้วไม่ออกก่อครับ ออกก่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงียบเลยนะ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เบิ้ลออกมาได้ โห สวยเกิน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่แล้ว
ศาสตร์ไปที่สิบสองเลยนะครับ
สิบสอง
อืม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่า มานะครับ เนี่ยครับ มันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับ ก็กลับมาเรียกก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะทอยไปที่สามกับสี่นะ อ่า สวยนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องสร้างเมืองตรงนี้ เพราะว่าผมจะทอยไปที่สามกับสี่นะครับ แล้วกลับเมืองไหม อ่า กลับเมืองนะครับ แล้ววางไว้ที่เกาะร้างเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ มันบอสจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราทำบอสเต่าแตกแล้ว แล้วกลับเมืองไหม จังหวะนี้ ถ้าเราได้กลับเมืองเราจะมาตรงนี้นะครับ คือ เอาแล้วไม่เรียกด้วยจังหวะนี้ double สองไปนะครับ แล้วกลับไม่กลับเมืองด้วย โอ้ อันนี้ทอยทอยไม่ขึ้นนะครับ แล้วได้กลับเมืองนะครับ ก็วางไว้ที่เดิมนะครับ เนี่ยครับ บอสมันก็จะทอยอยู่ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ มันก็จะง่ายต่อเรานะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้ว double สองนะครับ เอาออกสี่ ซื้อเลยนะครับ
ใกล้จะหมดแล้วนะ
ถ้า ถ้าผมซื้อตั้งแต่แรกผมอาจจะได้กลับเมืองแล้วนะ
ตาฉันไม่กี่ตาแล้ว
จังหวะนี้ซื้อคู่ขี้นะครับ แล้วก็กด double สอง อ่า เบิ้ลสวย ยังสวยอยู่นะครับ ตอนนี้ลุ้นกลับเมืองนะ อ่า ได้กลับเมือง
ยอดตาฉันแล้ว
แล้ว double สองนะครับ
สอง
โหยไม่มา เนี่ยครับ เรากลับไปแล้ว เอ่อ เงามันยังอยู่นะครับ คือเงามันจะกลับมาที่ land ที่แพงที่สุดของเรานะครับ คือสอง land นี้นะครับ แล้วกลับเมืองไหม เนี่ยครับ เงามันจะกลับมาแทนกันนะ ถ้าถ้าเราไปสร้างเกินอ่ะ เงามันจะขาดขาดหายหายนะครับ สำหรับสองเมืองนี้ ผมแนะนำนะครับ ให้สร้างแค่ห้าหลังพอนะครับ จังหวะนี้ก็ double สองไปนะครับ
สอง
คือเมืองถูกเราก็เราก็ลงนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสทอยกลับหลังนะครับ เมื่อกี้มันทอยกลับหลังไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วกลับเมืองนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
จังหวะนี้เราเบิ้ลได้นะครับ คือถึงว่าตกเกาะก็จะกลับมาที่แพงที่สุดนะครับ แล้ววางไว้ที่เกาะร้างเหมือนเดิมนะครับ
สี่
ดักไหม ไม่ดักนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วทอยกลับหลังนะครับ เบิ้ลสองนะครับ อ่า สวยนะ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งทีแล้วนะครับ แล้วกลับไปที่เมืองอีกรอบ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของเรานะครับ คือผมทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ สังสังเกตสังเกตเวลานะ ผมพยายามเล่นให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลามันชอบหมดก่อน แล้วกลับเมืองไหม อันนี้คือทอยสองครั้งเรียกสี่รอบนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
แล้วทอยไปที่สามกับสี่นะ
สาม
อ่า
ของกรุณาเลือก
เราจะเรียกเมืองที่เมืองที่แพงที่สุดเลยนะครับ กลับเมืองไหม
หก
ไม่กลับนะ โหแล้วเดินผ่านไปแบบฉิวเฉียดสบาย ก็จบไปที่สิบห้าล้านนะครับ ก็เทิร์นเมื่อกี้นะครับ เรียกได้ห้ารอบเลยนะครับ สำหรับทอยครั้งเดียวนะครับ ก็อยู่ที่สามสิบสี่ล้านนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็จะตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ